นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะจะเด็ด ผักบุ้งก่อนนะทุกคนเพราะว่าผักผักบุ้งเนี่ย ผักที่ผมเด็ดไว้เมื่อกี้แล้วก็ผมก็มาเก็บไว้นี่นะทุกคนเนี่ย ก็เป็นที่เสร็จที่เรียบร้อยสำหรับ นาย
You know I came through. You know I came through with the fuego. You know I came through. Hey, you know I came through. You know I came through with the fuego. You know I came through.
ก็ขอสวัสดีนะครับทุกคนมาพบกับ soe hug อีกเช่นเคยนะครับทุกคน ทุกคนนะครับโอ้วันนี้เราจะมา ก็คือเราไม่ได้มาอะไรทางงานนะทุกคนเพราะว่าวันนี้ก็คือจะเป็นความสุขของผมนะครับที่ผมมา ในตอนนี้ที่ผมอยู่ในนี้มันก็เพราะว่า ผมจะใช้ชีวิตแบบ เศรษฐกิจพอเพียงไงทุกคนผมจะอยู่แต่ในไร่ ใน อะไรต่างๆที่ไม่ใช้สารเคมีก็คือจะใช้แต่พวกผักในการไปซื้ออาหารหรือว่าไม่ต้องซื้ออะไรเลยเพราะว่าเราแค่ปลูกผักใกล้ๆบ้านของเราแล้วก็เอามาเด็ดไอ้ผักพวกนี้เอามากิน อันนี้ก็เป็นเศรษฐกิจพอเพียงอย่างง่ายๆให้เรา เอาไปใช้ของในหลวงของเราได้เลยนะครับเอามันก็เป็นอย่างง่ายๆที่เราจะเอาแบบอย่างของในหลวงของเรานะครับโอ้โหแล้ววันนี้นะครับทุกคนผมก็เอา ไอ้บัวไอ้นี้มาเพื่อที่ผมจะมารดน้ำนี้นี่นะครับทุกคนนี่ผมทำไว้นี่ อันนี้ก็เป็นถั่วอันนี้ก็จะเป็นถั่วที่ เขาฝัก ไว้ไว้นะทุกคนมันขึ้นเยอะมากเลยทุกคนเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ก็คือมันมันกำลังยัง ไม่โตเต็มที่อ่ะทุกคนเราก็เลยเด็ดยังไม่ได้แต่ว่าถ้าเรากินสดๆได้เลยนะทุกคนเพราะว่ามันไม่ใช้สารเคมีเราใช้แค่น้ำมาลดแล้วก็เราใช้ปุ๋ยให้เจริญเติบโตดีขึ้นแค่นี้นะทุกคน มาทุกคนก่อนอื่นที่เราจะ ไปไหนมาไหนก็คือเราจะมารดน้ำนี้ก่อนนะทุกคนเพราะว่าเราต้องรดเยอะมากทุกคนเพราะว่านี่มันมีหลายแปลงทุกคนสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหลายแปลงไงทุกคนเดี๋ยวผมจะ รดน้ำก่อนเสร็จแล้วก็ผมจะหา ไอ้ผักพวกนี้มาแดดเอาไปกินนะทุกคนมาทุกคน เดี๋ยวผมจะไปรดน้ำนะทุกคน นี่นะทุกคนอันนี้ก็เป็นธรรมชาติที่แม่น้ำไหลออกมาจาก จากภูเขาฝั่งนู้นนะทุกคนลึกมากเพราะว่าเราต้องไปหลายโลอ่ะทุกคนกว่าที่เราจะไปถึงในต้นน้ำอ่ะทุกคนก็เลยผมต้องเอาน้ำนี้มาลดน้ำ ในผักแปลงของผมนะทุกคน มาผมจะเริ่มลดแล้วทุกคน ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็คือเรา มาเก็บแบบเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็คือ ตอนนี้นะทุกคนผมรดน้ำเสร็จที่เรียบร้อยแล้วก็ผมอยากจะมาให้ดูว่าผม ในสวนของผมเนี่ยผมปลูกอะไรบ้างนะทุกคนมา อันนี้ทุกคนอันนี้ก็เป็นต้นกระเจี๊ยบนะทุกคน แล้วก็อันนี้ผมในสวนของผมนี้ก็มีข้าวโพดกระเจี๊ยบแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับทุกคน ก็แล้วก็ผักกาดอีกนะครับทุกคน ก็ อยากจะบอกว่า ตอนนี้ก็คือ เหนื่อยครับทุกคน แล้วก็มันใช่มันยังไม่ใช่มีแค่นี้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะพามาดูฝั่งนี้มาทุกคน ไม่ใช่ทุกคนผมอยากจะให้ดูว่าความสดของถั่วฝักยาวเนี่ยมัน มันไม่มีสารพิษจริงไหมเดี๋ยวผมจะ ลองมาทดลองให้ดูมาทุกคน มานี่เพราะว่าไอ้พวกนี้ยังไม่ขึ้นเนี่ยทุกคนถ้ามันขึ้นเดี๋ยวผมจะกินให้ดูเลยว่ามันจะมีลักษณะยังไงนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็คือ ผม หิวแล้วก็คือผมอยากเติมพลังด้วยถั่วฝักยาวนี้นะครับทุกคน มาทุกคน นะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน ทุกคนอาจจะดูว่าอันเนี้ยมันเป็นถั่วฝักยาวที่ผมบอกว่ามันไม่มีสารพิษนะทุกคนเดี๋ยวผมจะกินให้ดูนะทุกคนดูผมจะเด็ดผมจะเด็ดขึ้นมานะทุกคน นี่แล้วผมจะกินให้ดูนะทุกคนสดๆตอนนี้เลยทุกคนโดยไม่มีการตัดเลยนะทุกคน ไม่มีการถุยทิ้งนะทุกคน เนี่ย อันนี้ก็ อืมอืมดีทุกคนไม่รู้คน ถ้าสไตล์ที่เขากินแบบไม่มีสารพิษจริงมันก็เลยต้องกินแบบนี้ทุกคน เหลือแค่นี้ทุกคน อันนี้เป็นกีฬาแข่งขันอย่างดีนะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปดู ต่อทุกคนมาดูก่อน มันไม่ใช่มีแค่นี้ มีเยอะทุกคนนะ ผักบุ้ง ผักบุ้งผสมมะเขือเทศผักฝัก ถั่วฝักยาวทุกคนมันรวมกันอยู่นี่หมดเลยทุกคน แล้วผมอยากให้ดูว่า มันจะมี มันแก้วทุกคน อยู่นู่นนะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือมันยังกำลังมัน กำลังเติบโตไงทุกคนมันยังไม่ เขาจะบอกไงมันยังไม่โตไงทุกคนก็เลยตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวรอผมกินเสร็จก่อนทุกคน อืม ตอนนี้ทุกคนอันนี้ก็คือผมก็จะปลูกนี่ ผักบุ้ง มะเขือเทศถั่วฝักยาว แล้วก็ข้าวโพดนี่แล้วก็ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ขาดไปไม่ได้ก็คือผักกาด แล้วก็ ฟักทองนะครับทุกคน นี่ทุกคน ก็กว้างไหมล่ะครับทุกคนนี่ ทุกคนกว้างไหมครับทุกคน ผมอยากจะบอกครับกว้างไหมครับโอ้โห แล้วก็ ผมอยากจะบอกอีกทีทุกคน อันนี้ก็คือมันไม่ใช่แปลงธรรมดานะที่ทุกคนอาจจะบอกว่าเรามาทำแบบคนเดียวเรามาทำได้แต่ว่าการทำคนเดียวมันก็จะยากสำหรับเรานะครับทุกคนถึงแม้ว่าเราจะทำเศรษฐกิจพอเพียงคนเดียวเราจะเหนื่อย มากเลยทุกคนเพราะว่าเรา จะเอายังไงทุกคนเราต้องรดน้ำคนเดียวเนี้ยแปลงเยอะขนาดเนี้ยทุกคนทุกคนคิดว่าต้องใช้เวลาขนาดไหนในการพิจารณาดูนะเดี๋ยวผมจะรอสักสองวิหนึ่งสองสามกี่นาทีครับผมตอบได้เลยครับสอง ชั่วโมงครึ่ง ต้องใช้ในการรดน้ำเนี่ยทุกคนตั้งแต่ผมมาตั้งแต่บ่ายสามถึงตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่ากี่โมงแล้วตอนนี้ทุกคนเพราะว่ามันดูฟ้าดิทุกคนดูตอนนี้ก็คือมันกำลังข้ามเลยทุกคนเห็นไหมทุกคน ก็อยากจะบอกว่าเดี๋ยวผมจะพามาดูที่ตอนที่ผมไปรดน้ำเมื่อกี้ทุกคนมา นี่นะ นี่ นี่เมื่อกี้ผมมารดน้ำอันนี้ก็เป็นกระเทียมนะทุกคน นี่แล้วก็ผักอันนี้ เนี่ยทุกคนนี่เห็นไหมทุกคน ทุกคนอาจจะดูแบบว่ามันเล็กๆแต่ว่าถ้าสมมติว่าถ้าทุกคนเอามาเด็ดจริงๆอ่ะอันเนี้ยเป็นหลักแหล่งในการ ส่งออกหมายว่า เราสามารถที่จะเก็บผักแล้วก็ไปขาย ได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันกำลังเจริญเติบโตไงทุกคน ดีดีดี อันนี้ก็คือมันก็จะมีอ้อยด้วยนะครับทุกคนนี่อ้อย นี่ นะครับทุกคน ก็จะมีตอนนี้นะครับทุกคนแล้วพอผมจะไป เด็ดผักทุกคนมามาดูในการเด็ดผัก มาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเด็ดผักแล้วก็คือ จะเอาไปทอดกินหรือว่าจะไปเอาอะไรก็ได้ทุกคนมา นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเด็ดผมจะเด็ด ผักบุ้งก่อนนะทุกคนเพราะว่าผักผักบุ้งเนี่ยเยอะเลยทุกคนผักบุ้งมันเยอะสุดในนี้แล้วเพราะว่าถั่วฝักยาวก็ยังยังไม่ค่อยโตแล้วก็ มะเขือเทศก็ยังไม่มียังไม่ขึ้น ฟักทองก็ยังไม่มีผลนะทุกคน ผมก็เลยต้องเด็ดอันนี้ขึ้นมาก่อน เพื่อที่จะไปกิน เพื่อดำรงชีวิต อยู่นะทุกคน นี่ นี่ ชีวิตแบบบ้านๆนะทุกคน ก็คือทำแบบนี้ผมว่าเนี่ยอากาศมันสดชื่นนะที่บ้านผมเนี่ยทุกคน อากาศเนี่ยมันไม่ค่อยร้อนเหมือนกับในที่อื่นนะทุกคนที่ผมสับที่ผมสัมผัสได้อะทุกคนที่นี่ผมรู้สึกว่าผม ประทับใจหนึ่งก็คือมีธรรมชาติมีต้นไม้เย็นไม่ร้อนอย่างเงี้ยทุกคนผมชอบแล้วก็เวลาทำอาหารกินก็ยากง่ายไม่ใช่ยากง่ายแต่ว่าเวลาที่จะเข้าไปในเมืองอ่ะมันยาก ไกล แค่นี้เลยทุกคนนี่แล้วก็เด็ดแค่นี้ก่อน นี่ทุกคน เด็ดแค่นี้ทุกคนดู อันนี้ก็สำหรับท้องของผม ก็ถ้าวัดกับท้องของผมก็น่าจะได้สักหนึ่งมื้ออ่ะทุกคนนี่ แล้วก็ผักอันนี้ทุกคน แต่ว่าอันนี้ก็มีคนมาเด็ด นี่แหละทุกคน อืมมีคนมาเด็ดแล้วใช่ไหมทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็คือเรายังไม่สามารถที่จะเด็ดได้มันเล็กอยู่ไงทุกคนเดี๋ยวผมจะเด็ดอันนี้ก็คือมันกำลังโตอยู่ไงทุกคนนะทุกคน ก็ จะมีแค่นี้นะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็คือ นี่ไงทุกคน ดูป่าดิทุกคน เดี๋ยวผมชี้ไปรอบๆทุกคนเห็นไหมทุกคนมันจะมีแต่ต้นไม้สดสดชื่นอะครับโอ้โหอยู่ที่นี่ก็สดชื่นนะทุกคนดูสดชื่นไม่สดชื่นขนาดไหนดูดูดูทุกคนนี่ดูดิทุกคนเสื้อเปียกกับเสื้อขนาดเปียกอะทุกคนผมรดน้ำเมื่อกี้ทุกคนมันก็เลยเปียก มันร้อนอะเมื่อกี้ นะทุกคน สำหรับแปลงผักเมื่อกี้ที่มันยังไม่โตเท่ากับอันนี้ แล้วก็ผมจะมาให้ดูอีกทีว่าขนาดที่มันโตขึ้นอ่ะเราจะมันจะใหญ่ขนาดไหนมันจะเยอะขนาดไหนนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอามาอีกทีนะทุกคนผมจะเอามาให้ดูอีกทีก็คือเดี๋ยวผมจะเอาผักนี้ไปรวมกับ ที่ผมเด็ดเด็ดไว้เมื่อกี้นะทุกคนมา นี่ไงทุกคน นี่ นี่ไงทุกคน ผักที่ผมเด็ดไว้เมื่อกี้แล้วก็ผมก็มาเก็บไว้นี่นะทุกคนเนี่ย ก็เป็นที่เสร็จที่เรียบร้อยสำหรับ นายวันนี้นะทุกคน ก็วันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากก็จะมีเพียงเท่านี้เลยนะทุกคนก็ผักอันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนในการใช้ชีวิตในการอยู่แบบบ้านๆของเรานะครับ ทุกคนก็จะมีการ ปลูกผักเก็บผักปลูกข้าวโพดปลูกอะไรต่างๆอ่ะทุกคนเพื่อใช้ชีวิตอยู่ตามแบบภูเขาเด็กภูเขาหรือว่าเออคนพื้นๆบ้านอย่างไม่ใช่คนในเมืองอ่ะทุกคนก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนถ้าสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับผม นะครับทุกคนก็ เท่านี้ทุกคน